จุ๊ดิบผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะสี่และระยะห้าทานได้หรือไม่ จุ๊ดิบเนี่ยวัตถุดิบหลักเขาก็คือทำมาจากเนื้อวัวใช่ไหมครับแล้วในเนื้อวัวหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยนะครับมีโปรตีนถึง ยี่สิบจุดสาม กรัมเลยทีเดียวก็เป็นเนื้อสัตว์กลุ่มสีแดงที่ย่อยยากนั่นเองนะครับผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะสี่และระยะห้าไม่แนะนำให้ทานเลี่ยงไปทานกลุ่มประเภทเนื้อสัตว์สีขาวจะดีกว่านะครับผู้ป่วยไตในระยะนี้นะครับไตของท่านเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับก็คือขับของเสียออกได้น้อยแล้วถ้าหากยังทานนานๆนะครับจะส่งผลทำให้เพิ่มปริมาณค่าของเสียให้กับร่างกายนั่นเองครับแล้วก็จะส่งผลทำให้ค่า บี ยู เอ็น เพิ่มสูงขึ้นมาสิ่งที่จะตามมาก็คือนะครับทำให้มีอาการตัวบวมนะครับในบางรายก็มีอาการแน่นหน้าปล่อยไว้นานๆนะครับปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่อง ก็จะส่งผลทำให้เสี่ยงเกิดอาการน้ำท่วมปอดหากท่านใดนะครับที่มีอาการเหมือนที่แอปบอกมานะครับว่ามีอาการบวมร่วมด้วยให้งดทานเมนูซอยจุออกไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ป่วยเองนะครับแล้วในวันนี้นะครับแอปก็มีกลุ่มเนื้อสัตว์สีขาวมาแนะนำผู้ป่วยนะครับอย่างเช่นเนื้อไก่เนื้อปลาและเนื้อกุ้งนะครับซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยไตในระยะสี่และระยะห้าแต่ผู้ป่วยไตก็ต้องทานให้เหมาะสมกับระยะโรคไตของตัวเองด้วยนะครับไม่ทานมากจนเกินไปถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แอปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของแอปไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครครับ